ชีวิตเป็นของเราโว้ยไม่ต้องมายุ่งไม่สวัสดีครับน้องมหนึ่ง เราอยากจะมีโอกาสได้คุยกับแบบน้องมหนึ่งบ้างนะครับอันนี้อาจจะเป็นแค่ความคิดของพี่นะเพราะว่าประสบการณ์ของพี่แล้วกันคือตอนมหนึ่งเนี่ยเราเราจะชอบคิดว่าแบบชีวิตเป็นของเรา ชีวิตเป็นของเราโว้ยคือเราอยากทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ย ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมีใครมาบอกกูจะเลือกของกูเองแต่ความเป็นจริงแล้วชีวิตเป็นของเราถูกไหมมันก็ถูกในส่วนหนึ่งแต่เรายังมีแบบครอบครัวมีหลายๆคนที่อยู่ข้างๆเราที่รักเราที่หล่อหลอมให้เราเป็นเราอ่ะ อ่าความความเป็นมหนึ่งของเราอ่ะมันมันเหมือนเราเพิ่งแบบโตเรารู้สึกว่าเราโตขึ้นมาอยากจะเป็นวัยรุ่นอยากเต็มตัวตอนนั้นอะตอนวัยมหนึ่งอะพี่ก็คิดว่าพี่แบบโตแล้วนะรู้สึกว่าแบบกูโตแล้วกูเลือกได้แล้วแต่แต่จริงๆแล้วอะเรายังเลือกอะไรไม่ได้เยอะหรอกแต่แต่แค่ว่าสิ่งที่เราจะต้องมีกับมันคือเราต้องมีสติสตังค์ในการเลือก เลือกที่จะลองอะไรบางอย่างในตอนมหนึ่งอ่ะมันมีสารพัดทุกอย่างที่ให้เราที่ให้เราได้ลองอ่ะซึ่งมันมีทั้งดีและไม่ดีอ่ะแต่อยากให้ทุกคนแบบเลือกดีๆแล้วกันที่จะลองเพราะว่าการลองบางอย่างมันส่งผลถึงถึงกับอนาคตของเราได้ได้โดยแบบเร็วมากๆเลยยิ่งยิ่งปัจจุบันนี้มีอะไรให้แบบซื้อขายกันเยอะแยะไปหมดเราสามารถลองอะไรได้เยอะแยะไปหมดฉะนั้น จะลองอะไรให้คิดเยอะๆนะครับให้คิดแบบว่าเมื่อเราโตเมื่อเราแบบย้อนกลับไปแล้วเราไม่เสียใจที่ได้ลองมันไปอย่างเงี้ย อีกอันหนึ่งซึ่งตอนในในวัยมหนึ่งเราอาจจะถูกพ่อแม่บังคับให้